RMUT Talk
กลับเข้าสู่ RMUT Talk นะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเป็นหลักสูตรอบรมมัคคุเทศก์ทั่วไปนะคะโดยศูนย์บริการวิชาการคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิค่ะวันนี้พูดคุยนะคะกับดร.สุพจน์ไทยสุริยะรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะหลักสูตรที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะเป็นหลักสูตรอบรมมัคคุเทศก์ทั่วไปนะคะซึ่งแน่นอนค่ะในช่วงนี้นะต้องเรียนถามสถานการณ์กันก่อนนะคะว่าในช่วงของโควิดนะที่คลี่คลายกันเนี่ยนะคะก็ทราบมาว่าในส่วนของการท่องเที่ยวเองเนี่ยกำลังกลับมาบูมอีกครั้งนึงค่ะอาจารย์คะตอนนี้เองในส่วนการท่องเที่ยวนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ โอ้ตอนนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับหลังจากที่ฟื้นสถานการณ์โควิดไปนะครับก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีมากเลยครับเราจะสังเกตได้ว่าจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนชาวจีนนักท่องเที่ยวชาวจีนต่างๆรวมถึงณตอนนี้ครับในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์ก็ต้องการมีความต้องการ มัคคุเทศก์หรือแม้กระทั่งใส่โรงแรมก็ยังมีความต้องการเช่นเดียวกันครับตอนนี้อุตสาหกรรมบริการกำลังขาด แรงงานที่จะเข้าไปทำตรงนี้ครับครับ
นะคะซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะสำหรับการอบรมนะในหลักสูตรมัคคุเทศก์ทั่วไปนะคะสำหรับหลักสูตรนี้ค่ะเรามีความพร้อมหรือว่ามีในกลุ่มของอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญยังไงบ้างอะคะ
ครับเราก็ได้มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะครับเข้ามานะครับก็คือในแต่ละด้านเราจะมีในเรื่องของความรู้ทางด้านของภูมิศาสตร์ก็จะมีอาจารย์ผู้ดูแลทางด้านของภูมิศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโบราณคดีด้วยนะครับตรงนี้ครับแล้วก็รวมถึงทรัพยากรการท่องเที่ยวต่างๆเราได้เชิญอาจารย์ที่มีความรู้และเชี่ยวชาญในแต่ละประเภทด้วยครับตรงนี้ครับแล้วเราก็ได้เชิญกรมการท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเป็น ผู้เป็นวิทยากรด้วยครับตรงนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะสำหรับหลักสูตรนี้นะคะมัคคุเทศก์ทั่วไปเนี่ยก็คือทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยเหรอคะ
สำหรับมัคคุเทศก์บัตรตรงนี้นะครับที่เรียนเนี่ยก็คือจะนำเที่ยวได้ในประเทศไทยครับตรงนี้ครับ
นำเที่ยวในประเทศไทยนะคะซึ่งเนี่ยนะคะมีการกำหนดวันอบรมแล้วนะคะก็คือวันที่4มีนาคมนะคะถึง 23กรกฎาคม2566ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับครับ ใช่ครับ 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 จะเลิกใช่
นะคะซึ่งผู้ที่เข้าอบรมค่ะเรามีเกณฑ์ไหมคะว่าจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างในการที่จะเข้าอบรมนี้ได้อะค่ะ
ครับง่ายๆเลยครับก็คือ1ต้องเป็น บุคคลสัญชาติไทย2ก็คือสำเร็จการศึกษาปวสหรือปริญญาตรีขึ้นไปเท่านั้นครับตรงนี้เองครับเราไม่ได้กำหนดอะไรมากมายนะตรงนี้ครับครับไม่ว่าจะเรียนสาขาใดก็ได้มาสมัครได้ครับ
ค่ะซึ่งนะคะบางท่านบอกว่าเอ๊ะปกติแล้วเราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยพอมีความรู้ความสามารถเนี่ยก็ไปทำงานในด้านการท่องเที่ยวได้เลยนะคะ ถ้ามองในมุมค่ะอาจารย์การที่เราไปเรียนอบรมในหลักสูตรมัคคุเทศก์ทั่วไปตรงนี้นะคะจะช่วยส่งเสริมอะไรได้บ้างสำหรับผู้เข้าร่วมอบรมอะค่ะ
ครับ ครับโอ้อันแรกเลยก็คือแน่นอนครับในเรื่องของความรู้ทางด้านของการเป็นมัคคุเทศก์หรือเป็น ผู้นำเที่ยวนะครับตรงนี้ก็คือเราจะสอนตั้งแต่วิธีการเทคนิคการยืนการพูดหรือแม้กระทั่งบุคลิกภาพในการที่จะเป็นตัวแทนของประเทศนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวต่างๆครับตรงนี้ครับรวมถึงจะต้องมีความรู้ทั้งในเรื่องของภาษาไทยและในเรื่องของภาษาอังกฤษด้วยครับ ครับก็คือจะเน้นทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วเวลาเราเรียนเราสอนเราใช้สถานการณ์จริงอาจารย์ทุกท่านจะให้นักเรียนได้ฝึกนะครับสำหรับผู้เข้าอบรมเนี่ยได้ฝึกตามสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นรวมถึงเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นโดยที่อาจจะไม่
อืม
คาดคิดแล้วเราก็จะได้ สามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ครับ
ค่ะซึ่งในการเรียนนี้เราจะเรียนแค่ภายในห้องเรียนเท่านั้นไหมคะหรือว่าเราจะมีการลงพื้นที่หรือว่าให้ทดสอบลองเป็นมัคคุเทศก์ดูด้วยอะค่ะ
ครับในการเรียนนะครับก็จะมีการออกนะครับเส้นทางทั้งหมด5เส้นทางนะครับซึ่งเส้นทางที่1นะครับก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังและวัดสำคัญในกรุงเทพมหานครจำนวน1วันนะครับ
ค่ะ
เส้นทางที่2เนี่ยก็จะเป็นจังหวัดกำแพงเพชรสุโขทัยและพิษณุโลก2วัน เส้นทางที่3ก็จะเป็นจังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์2วันเส้นทางที่4ก็จะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและลพบุรี1วันและเส้นทางที่5จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช3วันครับตรงนี้ครับ
อืมนะคะมีกำหนดไหมคะเพราะว่าจะเห็นว่าเราไปหลายพื้นที่มากจำกัดไหมคะว่าจะต้องมีคนประมาณสักกี่คนในหลักสูตรนี้ค่ะ
จริงๆแล้วอะครับขึ้นอยู่กับบริบทตอนนี้เราบอกเลยว่าอันนี้คือรุ่นที่2ที่เราเปิด
ค่ะ
รุ่นแรกเราตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ20นะครับตั้งเป้าหมายไว้แต่ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีก็เกือบได้ประมาณ37ท่าน
โอ
นะครับ
้
ครับแล้วก็อันนี้คือรอบที่2ก็ตอนนี้เริ่มสมัครมาแล้วก็เกือบ30คนแล้วครับในรอบที่2ครับ
ค่ะ อืมมีกำหนดไหมคะว่าห้ามเกินสักเท่าไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ครับจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราปกติเนี่ยเราจะรับเราดูจากจำนวนปุ๊บถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเราอาจจะเปิดเป็น2ห้องอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์คะต้องสอบถามนิดนึงว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่มาร่วมอบรมเนี่ยค่ะเขาประกอบอาชีพอะไรคะหรือว่าเพิ่งเรียนจบหรือว่าทำอาชีพด้านนี้อยู่แล้วอะค่ะ
โอ้อันนี้ต้องเรียนแจ้งเลยว่าหลากหลายมากเลยครับบางคนเป็นพนักงานบัญชีบางคนทำงานในด้านของ บริษัทเอกชน นำเข้าส่งออก เป็น call center ทำงานเรือสำราญมาก่อนซึ่งบางคนไม่มีประสบการณ์ทางด้านของท่องเที่ยวเลยแต่เขาต้องการหารายได้เสริมจากงานปกติที่เขาทำอยู่ครับ
อืม
ครับ
ค่ะซึ่งในรุ่นที่แล้วนะคะอันนี้คือเป็นรุ่นที่2นะคะรุ่นที่แล้วค่ะอาจารย์คะมี
ใช่ครับ
feedback ยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ feedback ก็คือบอกว่าเรียนแล้วได้ความรู้มากแล้วก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้และที่สำคัญก็คือรู้จักกันแล้วก็สนิทกันตอนนี้บางคนในกลุ่มอะครับ3คนจับกลุ่มกันเปิดบริษัททัวร์เองแล้วด้วยครับตอนนี้ครับ
โอ้นะคะมีเปิดบริษัททัวร์เองแล้วหลังจากที่
ครับ ใช่ใช่
อบรมหลักสูตรนี้
ใช่
นะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะคะคือบางท่านเองอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรนี้นะคะอาจารย์แล้วเราจะรู้ทั้งหมดเลยไหมคะว่าวิธีการในการที่จะเตรียมตัวไปเพื่อที่จะไปสอบนำใบประกอบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือเราจะสอนทุกโมดูลเลยครับซึ่งแต่ละโมดูลเนี่ยเราจะเน้นทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านวิชาการทั่วไปความรู้วิชาการเฉพาะภูมิภาคแล้วก็ความรู้ทักษะเฉพาะอาชีพรวมถึงความรู้ภาษาต่างประเทศด้วยครับเราครอบคลุมทั้งหมดเลยครับ
ค่ะสำหรับการอบรมนี้นะคะมีต้องเรียกว่ามีค่าธรรมเนียมนะคะยังไงบ้างอะค่ะ
ค่าอบรมเนี่ยก็คืออยู่ที่ 40,000 บาทครับ ตรงนี้ครับก็คือรวมกับค่าในการออก
อืม
field trip แล้วนะครับตรงนี้ออกทริป5เส้นทางตรงนั้นรวมหมดแล้วครับ
ค่ะรวมทริปด้วยไหมคะแล้วก็รวมในเรื่องของอาหารด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่รวมอาหารเราจะแจ้งว่ารวมอาหารในวันที่มาอบรมด้วยครับตรงนี้ครับอาหารกลางวันแล้วก็รวมเบรกให้ด้วยทั้งเช้าและบ่ายครับครับ
ที่น่าสนใจนะคะก็คือหลักสูตรนี้นะคะอย่างที่บอกไปก็คือ 40,000 บาทอันนี้คุ้มนะคะอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเราไปในพื้นที่ที่เยอะมากนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือสามารถแบ่งชำระได้อยากให้พูดถึงตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ครับก็แบ่งชำระได้ก็คือแบ่งชำระได้3ครั้งนะครับเป็นเพราะบางทีบางท่านอาจจะยังไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่งตัดสินใจลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะแบ่งชำระได้ในเดือนถัดไปอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นรอบครับตรงนั้น
ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่30กว่าคนแล้วนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าอาจารย์บอกว่าจะไม่ได้จำกัดก็ตามนะคะแต่ว่า
ครับ ครับ
ต้องรีบสมัครกันมานะคะซึ่งนะคะอาจารย์คะสุดท้ายค่ะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับการอบรมนี้นะคะมัคคุเทศก์ทั่วไปค่ะสามารถสอบถามได้ในช่องทางไหนได้บ้างค่ะ
ครับ ครับ ครับก็คือสามารถติดต่อกับผมโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 089-075-0520 นะครับหรือติดตามข่าวสารที่เพจ Facebook นะครับประชาสัมพันธ์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของแนวโน้มกันนะคะอย่างที่บอกไปก็คือการท่องเที่ยวนะคะกับเรื่องของการไปอบรมหลักสูตรนี้นะมัคคุเทศก์ทั่วไปนะคะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วก็ถ้าคุณผู้ฟังไปอบรมณตรงนี้นะคะสามารถจะนำมาใช้ในการประกอบอาชีพตรงนี้ได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับสำหรับอบรมในคอร์สนี้ครับ แน่นอนเลยครับสิ่งที่ทุกท่านจะได้ก็คือ ความรู้ในการที่จะเป็นมัคคุเทศก์นะครับรวมถึง
ค่ะ
ทักษะทางด้านของภาษา ทักษะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารวมถึงในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ได้รับความรู้ตรงนี้ด้วยและที่สำคัญนะครับก็แน่นอนเลยจะได้รับบัตรมัคคุเทศก์ทั่วไปแต่ไม่ใช่เพียงแค่บัตรมัคคุเทศก์ทั่วไปนะครับสำหรับคอร์สนี้ที่เรียน 40,000 บาทนั้นจะได้รับบัตร tour leader ด้วยหรือว่าผู้นำเที่ยวด้วยนะครับก็เท่ากับว่าได้2บัตรเลย ครับ
นะคะอบรมครั้งเดียวได้2บัตรเลยทีเดียวนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะดร.สุพจน์ไทยสุริยะรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดินะคะที่ให้เกียรติในการพูดคุยแล้วก็แนะนำค่ะหลักสูตรอบรมมัคคุเทศก์ทั่วไปซึ่งปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะดร.สุพจน์ค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะการท่องเที่ยวบูมมากๆแล้วก็ในหลายพื้นที่เองเนี่ยนะคะต้องเรียกว่าไม่เพียงพอนะคะแล้วก็มีในส่วนของเรื่องของการโรงแรมด้วยแล้วก็ส่วนของการนำเที่ยวด้วยซึ่งอบรมนี้เนี่ยก็เป็นหลักสูตรของการนำเที่ยวนั่นเองนะคะใครสนใจก็อย่าลืมนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของทางดร.สุพจน์ได้เลยนะคะ 0890750520 ค่ะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะคะกับรายการ RMUT Talk นะคะติดตามรับฟังกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะในช่วงเวลา 14 น. FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ